สวัสดีครับทุกๆคนครับยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลครับสวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเด้อ มาเว้าจาภาษาคนทำงานมาเว้าจาภาษาชาวบ้าน คือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้เช้าๆวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ เช้าๆวันอาทิตย์ที่สิบสองเนาะ เดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเป็นจังไดบ้างพี่น้องหลังจากออกพรรษาผ่านมาได้ สามสี่ มื้อเนาะ เอ่อ ฤดูหนาวก็เริ่มสิคลานเข้ามาแล้วครับพี่น้องแต่ว่าทางระยองนี่ยังมีฝนตกอยู่นะพี่น้องตกแรงพร้อมครับเมื่อวานนี่ตกทั้งมือเลยเนาะครับพี่น้องเมื่อวานนี่ ตกทั้งมือเลยครับแต่ว่าทางบ้านเขาเป็นจังไดมั่งครับทั้งภาคอีสานเนาะครับภาคอีสานนี่น่าจะหนาวแล้วเนาะเพราะว่าเห็นน้องๆทางโซเชียลก็แจ้งมาเนาะครับ ในช่วงไลฟ์สดเขาก็ว่าเออเริ่มหนาวแล้วพี่อานนท์ว่าซั่นเริ่มหนาวแล้วว่าซั่นทางสกลนครทางหนองคายนะครับอุดร นะครับเป็นจังไดบ้างนครราชสีมานะครับ โอ้ยพี่น้องอยากกลับไปเล่นบ้านเฮาอยู่ดีเนาะหน้าหนาวเนาะครับหน้าหนาวนี่มัน บรรยากาศมันดีเนาะตอนเช้าๆไก่ขัน <laughs> เออ หมอกลงเนาะครับพี่น้องเนาะหมอกลงเออ ป่าเขาเขียวกระจีกะสิกลายเป็นสีทองเด้บัดเนี่ยเนาะ ป่าเก่าเขาเขียวกะสิกลายเป็นสีทอง นะครับสีทอง เม็ดเขานะครับ เกี่ยวเขา นะครับบ้านเฮาสวรรค์บ้านนานะครับผมเกี่ยวเขารับจ้าง แต่ว่าซุมื้อนี้นี่เขาเจ้าเอารถเกี่ยวพี่น้อง มีรถเกี่ยวเนาะ <laughs> บ่คือแตะกอนเออแตะกอนนี่โอ้ยอานนท์ลุ่มน้ำโขงนี่เป็นมือหนึงนี่ครับรับจ้างเกี่ยวเขาเนาะมือละสองร้อยเออมือละสามร้อยกินข้าวน้ำเพิ่น <laughs> แต่ก่อนนี่เอ่อตัดต้นๆเลยเนี่ยตั้งแต่อานนท์ลุ่มน้ำโขงยังเป็นบ่าวนี่ไม่มือละร้อยกว่าบาททนตัวร้อยห้าสิบเนาะอืม เมื่อร้อยห้าสิบแต่ว่ากินต้มไก่นี่ล่ะเออมีต้มไก่มีลาบเนาะครับซุ่มแซวกันผู้เพิ่นจ้างไป กะ โอ้เฮ็ดกับข้าว หลายละแม่เนาะครับจ้างไปเป็นสามสิบสี่สิบคนเนาะครับแล้วแต่เพิ่นสิจ้างได้เนาะ แต่ว่ามันม่วนดิไปเกี่ยวข้าวเนาะครับมันม่วนเออไปกันหลายๆคนนะครับไปกันหลายๆคนแต่ว่าซุมื้อนี้ บ่แล้วครับพี่น้อง <laughs> จ้างรถคันเดียวเป็นไร่เลยเหมาเลยเนาะครับเหมาเลยเนาะครับมันก็เลยเฮ็ดให้การทำงานซุมื้อนี้มันง่ายเนาะครับมันง่ายด้วยเทคโนโลยีเนาะบ่ว่าสิเป็นก่อนสิทำนาเออหาเงินไปพี่น้อง <laughs> ทำนาทุกเดือนนี่หาเงินเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่า บางลาส่งเงินลงมาเมียเฮ็ดนาเนี่ยแบบว่าเออเฮ็ดนานะครับแต่ก่อนนี่บ่ได้ใช้เงินเด้พี่น้อง ก่อนสิลงนาเพิ่นสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักปลูกมีไว้ นะครับ บ่ได้เสียเงินดอกนะครับ ก่อนสิลงนาเขาเจ้าทำไปเลยนะครับ ปุ๋ยเขาเจ้าก็บ่ได้ซื้อครับพี่น้องแต่ก่อน <laughs> นี่แล้วก็เอาปุ๋ยขี้ควายขี้งัวเฮานี่แหละครับไปลงใส่ไว้ให้หน้าละให้ละละลดละลดละลด นะครับ โอ้ยเหลือแต่งามโพดเนาะครับงามโพดใบเขาก้องลงพุ่นเหลือแต่เหลือแต่สิได้เกี่ยวใบถิ่มเนาะเพราะว่า ปุ๋ยธรรมชาติเนาะครับขี้งัวขี้ควายเฮานี่แล้วเนาะครับแต่ละบ้านแต่ละบ้านนี่เขาเจ้าเลี้ยงไว้เป็นคอกพุ่นดิ ทำนาทำไรนี่เอาควายที่ไถแต่ก่อนนี่แต่ว่าสมัยนี้บ่แม่นแล้วเนาะสมัยนี้ใส่งานใส่เงินเออใส่เงิน <laughs> โน้นโกงก็ได้เนาะใส่งานว่าซั่น ใส่เงินจ้างรถนะจ้างรถซื้อรถเอ่อจ้างรถ ไถมาไถหุดนาให้แม่แน่ว่าอืมจ้างรถเขาก็มาไถหุดนาให้ นะครับ ไถหุดนาให้ เพราะ นา มาตีตมอืมตีตมแล้วก็ว่านเนาะพี่น้องเขาเจ้าว่านเด้ซุมื้อนี่มันง่ายเด้เออว่านแต่ว่าอันนู้นมันคงก็บ่รู้ดอกว่ามันสิได้สมเหตุสมผลหรือบ่หรือยังไงแต่ว่าบ่เคยทำไงครับเห็นชาวนาเขาเจ้าทำมื้อนี้เนาะอันนี้เขามาเว้าเรื่องการเฮ็ดนา <laughs> การใช้ชีวิตเนาะครับแต่ก่อนนี่กับเดี๋ยวนี้มันคนละอย่างกันเนาะหน้ามือเป็นหลังมือเด้อพี่น้องเด้อ นะครับส่วนหน้าสิแล้วเบิดไปหลายหมื่นคือกันนี่ครับ <coughs> เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจ ระหว่างเฮาเฮ็ดเอากับจ้างเขามันก็เป็นคนละแบบคนละอย่างกันกำไรมันก็มีน้อย เออพอได้หมากได้ผลมากก็จำเป็นต้องเอาเขาลงสี <laughs> เพื่อจะเอา เพื่อจะเอาทุนกลับคืนแบบว่าเหลือไว้ก็เอาไว้กินอ่า มันคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นก็ต้อง รับผลการกระทำของเขาทำเนาะ <laughs> เออบ่ว่าจะเป็นรถไถบ่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เลยพี่น้องมีแต่เงินทั้งนั้นเนาะเพราะฉะนั้นก็ ต้องยอมรับผลการกระทำได้พี่น้องเด้อทำจังใดก็ได้จังสั้นครับผมทำด้วยเงินมันก็เสียเงินเนาะ เป็นเรื่องปกติทำด้วยแรงเฮาก็ได้กำไรอยู่แต่ว่ามันก็เมื่อย เออมันดีคนละอย่าง <laughs> ดีคนละอย่างนะครับ ทำนาผู้เดียวก็ได้ซุมื้อนี้เพราะว่าบ่ได้ลงทำบ่ได้ลงมือทำเนาะครับเอาเงินจ้างเนาะครับตีตม โอ้ยไร่ละเจ็ดแปดร้อยนึงหรอกกันนนแบบว่าเพิ่นว่าเนาะครับ เออสิบไร่ก็ ว้าย เจ็ดแปดร้อยสิบไร่ก็แปดพันนึงกันนี่พี่น้องเป็นหมื่นนึงกันนี่จะซื้อกับข้าวกับน้ำพร้อมเนาะ เออ แล้วก็เมื่อวานอืม นั่นละ ก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาชาวนาเนาะที่เว้ากันมานี่ก็เว้าเพื่อ ของการกระทำเนาะของการกระทำ ทำอะไรก็แล้วแต่เฮาทำแล้วเฮาก็ต้องรับรับผลการของการกระทำเนาะครับทำดีก็ได้ดีทำบ่ดีก็ได้บ่ดี เนาะครับเฮาอยากได้คำเว้าที่ดีๆเฮาก็เว้ากับเขาดีๆเนาะพี่น้องแม่นบ่เออถ้าเกิดเฮาไปเว้ากับเขาดีๆนี่เฮาได้คำเว้าที่ดีๆแน่นอนครับเชื่อโลด <laughs> ถ้าเว้าบ่ดีเขาเอาคำเว้าที่บ่ดีกลับมาให้เฮาเด้เออเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรก็แล้วแต่เนาะครับรับผลของการกระทำเนาะอืม อานนท์น้ำโขงก็คือกันพี่น้องทำงานเออทำงานก็ต้องรับผลของการกระทำนะครับทำดีเฮาก็ได้เงินดีทำบ่ดีเฮาก็ทำบ่ได้โดนเขาก็บ่ต่อสัญญา <laughs> จบดีพี่น้องเออเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ครับกายวาจาใจต้องสุจริตเด้อครับทุกคนเนาะ ผลของการกระทำสำคัญต่อชีวิตเฮามากๆเลยครับผมบ่ว่าสิเป็นการใช้ชีวิตอยู่บ้านใช้ชีวิต ตามสาธารณะหรือว่าใช้ชีวิตในที่ทำงานเฮาต้องเคารพ ในกฎระเบียบของบริษัท เคารพในกฎระเบียบของสาธารณะ เคารพในกฎระเบียบของครอบครัวเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็บ่ว่าเฮาสิอยู่ไส อยู่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานหรืออยู่ที่สาธารณะ ผมเชื่อได้ว่าเฮาปลอดภัยแน่นอนนะครับถ้าเกิดเฮากายวาจาใจสุจริตนะครับพี่น้องเด้อดูแลร่างกายดูแลจิตใจเฮาให้ดีครับผมการใช้ชีวิตสำคัญมากๆครับผมซุมื้อนี้เนาะครับถ้าเฮาประมาทมื้อใดเฮาก็มีสิทธิ์ ที่จะออกนอกทางมื้อนั้นเลยพี่น้องอานนท์น้ำโขงมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมาตลอดระยะเวลาห้าสิบสองปีพี่น้อง พบเบิดครับพบทั้งผิดหวังพบทั้งสมหวังเสียใจร้องไห้ น้ำตาไหลนะครับ ความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส เจอมาเบิดพี่น้องพ้อมาเบิดแล้วเพราะฉะนั้นก็เฮาอยู่ให้มันเป็นเนาะครับอยู่ในโลกใบนี้ ถ้าเฮาอยู่เป็นเฮาก็สิมีความสุขครับสงบในจิตใจเฮา อย่าให้จิตใจเฮาเศร้าหมองเด้อพี่น้องเด้อขุ่นมัวบ่ดีนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเด้อครับผมฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์เนาะ อานนท์น้องโขงก็สิมาอัดคลิปคุยกับพี่น้องในโอกาสต่อไปคลิปนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับเด้อครับผมฝากช่องอานนท์น้ำโขง ชาแนล เด้อครับสวัสดีครับ